หืม อืม มามาเอา มาแม่ เออด่ารอบก่อนแบบสอนว่าโดน รอบนี้ก้มลงแบบสุดเลย <laughs> เอามาเอา อ้ายฮะ เป็นหยังตาเป็นหยังอะนะ เป็นหยังตา ไม่ทึกเฮ็ดหยัง
อยากแล้ว
พยายามกันแล้ว อ๋อมื้อนี้กินข้าวกับหยังมื้อนี้
และดื้อเลย
แจ่วแจ่วหมกเพชรเหรอ
และดื้อเลย
<laughs> ถามมื้อใดก็กินแต่แจ่วหมกเพชร ตอนเช้ากินแจ่วหมกเพชรตอนเที่ยงนี่แม่ไปไสแม่
ไปตลาด
ไปตลาดไปหยังตลาด
น่าน่าจะเจ็บนะ
ฮะ ไปซื้อเครื่องอ๋อแม่คือมีเงินไปซื้อเครื่องวะ เล่นหยังใส่อยู่นี่เล่นเล่นกันซื่อๆเหรอ อ๋อ สุด สุดท้อง โอ้ยมึงขาดเป้า <laughs> ขาดเป้า ผู้ใดปลูกผักนี่แม่ปลูกผักเหรอ อ๋อ แต่ละคนหน้าตาแต่ละคนบ่พาน้องไปอันนั้นเลยพาน้องไปสวยหน้าเด้อบัดนี้ไปเอาไป อยากกินหยังก็บ่ใหม่ดูอยากกินหยัง เฮ้ย ข้าวจี้ ข้าวจี้ปาเต้หันบ่ อ๋อเอ้ยกินหยังน่ะ ฮะ อยากกินปลา อยากกินปลาอยู่นี่บ่มีหรอปลา อยากกินหยังอะนะ ฮะคิดอยากกินหยัง
ไม่ จะอะ
อีหยัง
อยากกินปลา
อยากกินปลาคืออัน มันถือให้ดูสิเอานี่ให้กินนี่ เราซื้อมาแต่ไทยพุ่นเด้ นั่งลงต่ำๆดูนั่งลงนั่งลงนำกันสามคน อืมปิดไว้เอออย่าให้มันปลอดออกมาเลย นี่ ซื้ออยู่เซเว่นทุกคนเพราะว่าผมซื้ออยู่ร้านธรรมดามันสิบบาทซื้ออยู่เซเว่นเบิ่งสลิปสามสิบบาท <laughs> สิลองให้กินอันนี้ว่ามันสิแซ่บบ่อันนี้แพงให้ได้นี่ เอา อ่า ฮะ
ใจ
อ่า <laughs> ไม่ใช่ ฮะ เป็นจังไดชิมเบิ่งกินเบิ่งกินเบิ่ง กินเลยเร็วๆ เป็นจังได
แซ่บ
แซ่บขนาดหรอ แซ่บบ่เอาเอาคนอีกสองคนละสองเม็ด เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้สิเอาให้นี่ เอาจังไดเอาก่อนนบสองมือนบสองมือจ้าเออเอา มันนบมือเดียวเฮ้ย เอา นี่